เจอ เจอเราดิ นี่ซอมบี้ ซอมบี้โอ้โหกระตุกกระตุก เจออัสซูก้าของฉันหน่อย เออ อ่ะสวัสดีอ่ะสวัสดีครับ ผมอยู่ในเกม Garry's Mod ทุย ไม่ใช่ครับ เกม Dmod ครับ หรือว่าเกม Dmod ครับ มัน มันเหมือนทะเลาะเกมกันครับแต่มันก๊อปมันเป็นเกมที่ก๊อปแต่ว่าคนเล่น เนี่ย ยังไม่ยังแบบคนกดไลค์ยังเยอะอยู่อะแต่เป็นนี่คือ map แบบเออเมืองนะ แต่ว่าปกติจะเป็น map นี่ใช่ไหมแหละอันนี้ก็จะเป็น map ก๊อปครับ แต่ว่ามันก็มันก็เป็นคลาสสิกคลาสสิกแบบ อันนี้เป็น เอ บี ซี เอเดอร์นะ น่าจะเป็นน่าจะเป็นของ สามารถเพิ่มเรือได้หน่อย เพิ่มเรือได้ แต่ความว่ามันเพิ่มเรือไม่ได้หรอก เนี่ย อันนี้จะเป็นปืน อ่ะ เราจะดึงดึงยังไง ดึงแค่คนเนี่ย อ่า คนคนล้ม อ่าคนล้ม อ่าคนล้ม อ๋อคนล้ม มันมองเรา มันมองเราเหมือนได้ มันมองเหมือนในเกมเกมนี้มาตัวอะไรอ่ะสรุปหมด อ๋อ มันแค่หุ่นหนูชื่อว่าอะไรอ่ะ Human Strider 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 อ๋อ มันเป็นรูปปั้น เหมือนว่าเขาไม่มีมีรถด้วยนะ ไอเนี่ยนอนสบายจานเฉยนะ เกมมันอย่างดี เออ เนี่ยอะไร โต๊ะ โต๊ะสี่เหลี่ยมนะแต่เรานั่งไม่ได้ครับ มันเหมือนเกม Garry's Mod แต่ว่าเกม Garry's Mod มันนั่งไม่ได้ครับไอ้นี่ แต่ว่าต้องใช้หุ่นเป็นตัวแทนเจ้า คุณลุง ตลกทำตลกอะไรเนี่ย โอ้ย เละหมด เละ เละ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 หมดเลยเละหมดเลย เราต้องมีปืนลบ เอาเอาไปยิงใส่ผิดคนแล้ว ลบก่อน ลบก่อน นั่งคัน เออ มันมีระบบใหม่ด้วยนะ ระบบก็คือ ถ้าเราตายอ่ะ เป็นสีแดงครับ แต่ว่าต้องกด ระบบ ระบบใหม่ ไม่ใช่ มันเล่นอยู่ เออมีระบบใหม่ด้วย ก็สุดยอดอ่ะลบหมด อืม เกมนี้มันก็เล่นสนุก โอ้ หุ่นแมงสาบ เหมือนแมงมุม แต่มันเป็น สมรรถ เนี่ยมันตั้งยังไง นี่แหละเออ ดีแล้ว เราสบายใจเออ ลบได้ด้วย สุดยอดอันนี้ไม่มีถังระเบิดด้วยนะมันเป็น อ่ะเข้าคุมยิงอันนึงนักนึง อ่ะระเบิดดิ เนี่ยคุณตาย <laughs> ตายโคตรเท่เนี่ยแต่มันก็ไม่เท่นะ ก็บอกว่ามันเป็นเกมนายแบบ Garry's Mod ไม่ใช่หรอครับ เอ บี ซี เป็นอะไรกด เอ บี ซี มีเป็นตัวศัตรูครับอันนี้ก็จะเป็นตัวแบบเป็นเหมือน อันนี้เป็นประชาซีวิวอะไรชื่ออะไรไม่รู้มันเป็นประชากรแต่หน้า หน้ามืดมาก แต่แต่ว่ามันในอนาคตเนี่ยน่าจะมีเครื่องมือนะ ก่อนเนี่ยน่าจะเป็นรูปปั้นอันนึงแหละถ้ายิงอ่ะ มันเด้งออก มันก็แตกนี่ มันต้องแตกไม่ใช่หรอ แอนิเมชันเนี่ยแล้วก็ปืนจะรูปร่างสมจริงกว่าเดิมด้วย ไม่ เนี่ย นี่โอ้โหชัดระเบิดชัดระเบิด โลกอันนี้ไปด้วยอะไรเนี่ย นี่ไม่ยังอย่างอื่นก็มันคำมิสูนนะ แล้วต่อไปอ่ะลบก่อน อันไหนอ่ะ เฮ้ยระเบิดมันก็ทำโอเค อ๋ออยู่นี่ อันไหนอ่ะ โอ้ยระเบิด นี่อะไรอ่ะ ไม่ผีเหรอเออไม่ใช่อ่ะบอกว่ามันคนระเบิด <laughs> กระเด็นมันลบไปยังไงอ่ะระเบิดก็ลบไม่ได้ด้วย ชิบหายแล้ว ดูอ่ะอ่ะพี่ดูไปก่อนนะ โอ้ยสิ่งของอ่ะอันนี้สี่เหลี่ยมครับ วงกลมครับ เราเสกวงกลมได้ครับ เราสามารถยิงพี่ได้ครับแต่ว่าตายง่ายมาก มีรถมี อ่ะอันนี้มีฮอนะโอ้ยโอ้ย แต่ว่ามันไม่ส่งจริงก็คือถ้าคุณโดนสิ่งของกระเด็นใส่คุณอ่ะคุณจะตายแต่อันนี้ไม่มีครับ หัวปืนนะ มันจะหันได้ครับแต่ความจริงมันหันไม่ได้ครับไอเนี่ยในเกม Garry's Mod มันหันนะแล้วก็มันจะยิงใส่แต่ว่ามันหันเอียงไม่ได้มันหันแค่สองแต่ว่าถ้ามันล้มมันจะยิงแบบซาซาซาใครก็ในเกมโพโลโลแต่นี้ไม่มีครับมันแค่เป็นหุ่นเฉยครับง่ายครับน่าเสียดาย เมนชั่นอ่า police ตำรวจ แล้วก็ทหารนะครับโซเดอร์แต่ว่ามันไม่เป็นเพื่อนกับเราเลย <laughs> มันมันเนี่ยแบบมันเป็นหุ่นน่ะโอ้น่าเซ็งครับ อ่าลบก่อนลบ ลบก่อนหน้าคัน ไม่เห็น โอเคครับ ไม่เห็น โอเคอะไรครับ แค่มาโอเคจบแล้วครับ